สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบตัว แบตเตอรี่ grip นะครับบางคนก็เรียก power grip แบตเตอรี่ grip power bank จริงๆก็ power bank แบบหนึ่งครับแต่ที่เอามาทำรูปแบบในรูปเป็น เหมือนกับกลมๆนะครับ จับง่ายนะครับแล้วก็มีตัวเกลียวเพื่อไปต่อกับอุปกรณ์เช่นขาตั้งกล้องกล้อง GoPro อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีทั้งด้านท้ายนะครับ ผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ3รุ่น ก็คือตัว มันเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับเป็นของ Ulanzi เหมือนกันนะครับ Ulanzi เหมือนกันตัวซ้ายเนี่ยก็คือเป็นรุ่น BG-1 ตัวรุ่นนี้จะอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ BG-2 ตัวนี้จะอยู่ที่ 6,000 กว่านะครับแป๊บนึงนะครับสเปคอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มองชัดไหมนะครับโฟกัสหน่อยตัวนี้อยู่ 6,800 มิลลิแอม แล้วมันจะมี BGT นะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อมา เพราะว่า BGT มันดูสเปคมันหมื่นแล้วมันก็จะตัวใหญ่ ราคาก็เป็นพันนะครับเขารู้สึกผมว่าหมื่นแล้วพันกว่าบาทเนี่ยไอ้ตัวนี้ผมซื้อ590ผมซื้อตัวนี้2ตัวไม่ดีกว่าเหรอที่ผมซื้อ2ตัวนี้ครับผมก็ได้ พันกว่าเหมือนกันนะเอามาต่อกัน ยาวกว่าด้วยนะครับ แล้วมันจะเอาตัวใหญ่ยาวก็ผมก็เลยไม่ชอบคราวนี้พอดีมันมีตัว BGT เพิ่งออกมานะครับ ออกมาไม่นานนะครับตอนนี้ยังก็หาร้านซื้อยากเหมือนกันเพราะว่าผมเจอใน Shopee แค่3ร้านเอง นะแต่ราคาก็เหมือนกันคือ539ไม่รู้มันร้านเดียวกันหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ3ตัว อันแรกนะครับก็คือความยาว ความยาวนะครับเห็นไหมว่าตัว BG-1 เนี่ยจะยาว ตัว BG-2 เนี่ยก็จะสั้นลงมาแต่กลายว่ามันสั้นจริงแต่ หนากว่านะครับแล้วน้ำหนักก็มากกว่า ไอตัวนี้นะครับ BG-1 อยู่ที่ประมาณ175กรัมนะครับ BG-2 อยู่ที่194นะครับเบาหนักกว่ากันนิดนึงแล้วก็ BGT นะครับ BGT ก็อยู่ประมาณ150แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเทียบกันตรงนี้ไม่ได้เป๊ะๆนะเพราะว่า BGT เนี่ยมันให้ไอ้นี่มานะครับ มันให้ตัว ไอ้เนี่ยครับ tripod mini tripod มาในขณะที่ไอ้ตัว BG-2 กับ BG-1 เนี่ยไม่ให้มานะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่รู้อาจจะมันถอดได้ไหมนะมันมีรอยแต่ผมลองบิดแล้วเนี่ยผมไม่กล้าบิดแรงนะครับมันบิดไม่ออกนะครับ ก็มาดูความ ตัวราคานะครับตัวนี้ซื้อมา400กว่าบาทตัวนี้590 BG-2 เนี่ยส่วน BGT เนี่ยความจุน้อยกว่าแต่อยู่ที่539นะครับถูกกว่านิดนึง ก็เปรียบเทียบกันนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเราจะเอาเปรียบเทียบกันนะคร่าวๆนะครับแล้วก็การชาร์จเดี๋ยวเปรียบเทียบ อันนี้ก็คือที่ชาร์จไอตัว BG-1 เนี่ยจะเป็น Micro USB นะครับ ส่วนตัว BG-2 กับ BG-4 เนี่ยจะเป็นUSB-C นะครับแล้วก็สามารถเอามาต่อไปใช้ได้หนึ่งช่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว BG1 เนี่ยจะมีไฟ indicator นะครับบอกระดับแบตอยู่ 4 ขีดนะครับ แต่นี่มันยังไม่เต็มก็เลยได้ 3 อันนี้ก็จะมี 4 นะครับ ยกเว้น BG2 นะครับ BG2 ไม่มีขีดอย่างนี้นะครับ จะมีแค่ไฟสีเดียวนะ นะครับ ถามว่าคุณเหมาะกับอะไรนะครับ เนื่องจากไอตัวเนี้ยถ้ามันถอดไอ้นี่ไม่ออกนะผมพยายามแล้วมันถอดไม่ออก นะครับ แต่ถ้าใครถอดออกได้ก็บอกนะครับ ผมบิดตั้งนานแล้วมันไม่ออกนะครับ ผมก็ไม่กล้า คือถ้ามันบิดไม่ออกเงี้ยข้อดีก็คือมันจะมีตัว tripod ให้ มันสามารถใส่กับอุปกรณ์อย่าง GoPro เงี้ย ก็ใส่กับ GoPro ปุ๊บ คุณก็สามารถวางได้เลย วางได้เลยนะครับปั๊บ ไปแล้วก็ไปวางอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะครับ แต่คุณก็จะไม่สามารถเอาตัวเนี้ยไปต่อกับขาตั้งกล้องได้ ถ้าเกิดคุณมีขาตั้งกล้องคุณอยากจะวางกับขาตั้งกล้องก็จะไม่ได้นะครับ ในขณะที่ตัว BG1 กับ BG2 เนี่ยรู้สึก BGC ก็เหมือนกันนะ BG3 ก็เหมือนกันนะครับ คุณสามารถเอาตัวขาตั้งกล้อง ถ้าคุณมีขาตั้งกล้องนะครับ คุณก็เอาขาตั้งกล้องใส่เข้าไป แล้วคุณมี tripod อันนี้ผมมี tripod นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวยาว คุณก็ใส่เข้าไป คุณก็สามารถเอาไปตั้งกับขาตั้งกล้องได้นะครับแล้วตัวนี้ก็ใส่เข้าไปกับตัว อาจจะเป็น GoPro อาจจะเป็น ตัวกล้อง DSLR หรือมือถือก็ได้นะครับ มือถือคุณก็ หาไอตัวจับมือถืออย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป แต่ถ้าคุณอยากจะทำได้เหมือนไอเนี้ยคุณก็ไปซื้อตัว mini tripod มาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณตอนถึงประมาณสักมีหลายราคานะครับตั้งแต่30ถึง70 บาท แล้วแต่ยี่ห้อนะครับใส่เข้าไป แต่คราวนี้ก็จะเห็นนะครับนี่ถ้าผมใส่ไปกับตัว GoPro เนี่ย ก็จะดูความต่างกันนะครับ นะครับถ้าใส่เงี้ยมันก็ยาว ถ้าเป็นตัวนี้นะ มันก็ยาวไหมแต่ตัวนี้มันก็สั้นสั้นกว่ากันเยอะเลย แต่ถ้าคุณไอตัวนี้มันยาวไปหน่อย คุณอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใช้ตัว BG2 มาดูความเปรียบเทียบกันนะครับ BG2 แล้วก็เอาตัวนี้มา ก็จะยาวกว่ากันประมาณเท่านี้นะครับ ยาวกันประมาณเท่านี้ ก็สรุป3ตัวนี้นะครับ ก็ ตัว BG1 กับ BG2 เนี่ย จะไม่มี tripod mini tripod มาให้นะครับ แต่คุณก็สามารถหาซื้อเพิ่มได้ นะครับ หาซื้อเพิ่มได้ ส่วนน้ำหนักก็คือตัว BG-4 จะเบาสุดนะครับ เบาสุด แต่ก็ แลกมาด้วยกับ มิลลิแอมที่น้อยนะครับ น้อยกว่า แต่ก็จะน้อยกว่า BG-2 นิดเดียวนะครับ แต่ราคาก็จะแพงกว่าเฮ้ย BG-1 นิดเดียวนะครับก็ BG-1 ประมาณเท่าไหร่170นะครับ แต่จริงก็ใช่มันลองลืมไปนะครับ ไอตัวนั้นมันไม่มี มันไม่ถ้าเราใส่ไตเราต้องชั่งน้ำหนักเทียบ tripod ดูนะครับ ถ้าผมเอา tripod มาใส่ ก็ไป วางลำบากนะมา วางมันก็จะอยู่นะครับ ก็ไป2 ขีดกว่านะครับ ก็คือ ถ้าคุณต้องการเบา เบานะครับ เบาเนี่ยก็แนะนำตัว BG-4 นะครับ เบาสุด สะดวกเลยผมชอบเลยเพราะว่าพอใส่ขาเนี้ยปุ๊บแบบแล้วก็คือถ้าเราพกตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเอาตัวนี้ไปใส่กับ GoPro ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานแบบวางด้วยเราก็ต้องเอาอันนี้มาด้วยนะครับบางทีลืมมันก็ลำบากตัวนี้ก็คือสะดวกเลย หยิบมาปุ๊บ คุณก็ใส่กับอุปกรณ์ที่คุณต้องการเนี่ยจะมือถือก็ใส่ตัวจับมือถือจะ GoPro ก็ใส่กับ GoPro ไป มันก็จะสั้นเล็กเบานะครับ แต่ข้อเสียก็คือ พอไอตัว tripod ตัวนี้มันถอดไม่ออกเนี่ย คุณจะไปใส่กับตัวขาตั้งกล้อง ไม่ได้นะครับ คุณจะไปยึดกับอุปกรณ์อื่นก็ไม่ได้นะก็คือเหมือนกับว่าเน้นไอตัวนี้มันออกแบบมาให้ เน้นพกพานะครับใส่ไปปุ๊บคุณก็ใช้กับ GoPro หรือกล้องถ่ายรูปหรือมือถือก็ว่ากันไปนะครับใส่มาปุ๊บเสียบสาย USB ปั๊บใช้ได้เลย นะครับ ในขณะที่ไอ สองตัวเนี้ยอาจจะต้องเสียเวลาประกอบเพิ่มขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ ใครกระเป๋าแบบ เล็กๆนะครับพกลำบากเนี่ยก็จะอาจจะถ้าตัวนี้ก็จะลำบากนิดนึง ก็ไปเลือกกันดูนะครับ ตามความเหมาะสมสำหรับท่านนะครับ ก็ถ้าใช้ทั่วไปนะครับ คุณไปต่อขาตั้งเนี่ยก็ผมแนะนำ2ตัวนี้นะครับ ได้มีแรมเยอะด้วย แต่ถ้าคุณใช้เน้นสะดวกนะครับ ดึงมาปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ ผมว่าตัวนี้เพราะว่าอย่างนี้ tripod ก็มา ที่ไปเดินไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยวางจากจะวางพักก็ได้เลยนะครับปุ๊บ สะดวก นะครับ แต่ถ้าคุณต้อง คุณเป็นผู้ชายนะครับตัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักมากนะครับ ก็ไปเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ซื้อ tripod เพิ่มเพราะน้ำหนักราคามันต่างกันไม่เยอะนะครับ แล้วนี่เราก็ได้มีแรมเยอะกว่าด้วย ไอ้ตัวนี้จะตั้งเท่าไหร่6,800นะครับ นะครับเอาตัวนี้ก็ได้ใส่อย่างนี้แทนก็ได้นะครับ จึ๊บแล้วก็ไป สบายนะครับ ไปไลฟ์สดไป แม้แต่คนที่ใช้กล้องถ่ายรูปที่เป็น DSLR นะครับ DSLR หรือ mirrorless เนี่ยแล้วคุณก็ใช้ไอ้พวกแบตเตอรี่ dummy นะครับใส่พวกนี้ไปเนี่ยโอ้โหถ่ายได้นานเลยนะหมดปัญหาเรื่องไอ้แบตเตอรี่จะหมดนะครับ ได้นานพอสมควรนะครับก็แบตเตอรี่กล้องถ่ายรูปอะไรมันก็พันกว่า1,700 1,800มิลลิแอมเองนะครับบางรุ่นก็แค่1,200เอง นะไอ้นี่ก็เหมือนกับโอ้โหได้มากกว่ากันเยอะมากเลย 3-4 เท่า นะครับ ก็ไปตัดสินใจกันเองนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับจะชอบแบบไหน แต่ผมถ้าคิดไม่ออกก็มีของผมนะครับ มีกับทุกรุ่นเลย ยกเว้น BG-3 นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ รออีกหน่อยนะครับ คือมันจะใหญ่ไปหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ